ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Grav ซี เอ็ม เอส กับ Nginx บน Ubuntu ครับ ขั้นตอนแรกให้ปรับปรุงแพ็กเกจระบบเป็นรุ่นที่ปรับปรุงโดยการใช้เรียกคำสั่งนี้ เมื่อแพ็กเกจทั้งหมดได้รับการอัปเกรดแล้ว ทำการติดตั้ง Nginx และ พี เอช พี ก่อนอื่นคุณต้องติดตั้งเว็บไซต์ Nginx และ พี เอช พี และส่วนขยาย พี เอช พี ส่วนอื่นๆ ลงในระบบของคุณ คุณจะสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดด้วยคำสั่งนี้ เมื่อติดตั้งแพ็กเกจทั้งหมดแล้ว ทำการตรวจสอบ พี เอช พี จากนั้นทำการแก้ไขไฟล์ พี เอช พี ทำการ edit พี เอช พี หลังจากนั้นค้นหาคำเพื่อแก้ไขคำตามรูป Memory Miss เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น สองร้อยห้าสิบหก Upload Max File Size เปลี่ยนจาก สอง เป็น หนึ่งร้อย Max เปลี่ยนจาก สามสิบ เป็น สามร้อยหกสิบ Max Input เปลี่ยนจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันห้าร้อย Data Time Zone เพิ่มคำสั่งเป็น Asia ทับ Bangkok เมื่อแก้ไขครบแล้วทำการเซฟและออกจากไฟล์ พี เอช พี โดยการ Control C เมื่อบันทึกเสร็จและปิดไฟล์แล้วทำการ Restart ของ พี เอช พี เมื่อคุณทำเสร็จทำการติดตั้ง Grav ซี เอ็ม เอส ถัดไปคุณจะต้องดาวน์โหลด Grav ซี เอ็ม เอส ไปยัง Directory ของเว็บ Nginx คุณสามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าดาวน์โหลด Grav โดยใช้คำสั่งนี้ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ให้คลายชิปไฟล์ของดาวน์โหลดด้วยคำสั่งนี้ unzip จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อ Directory และแยกเป็น Grav จากนั้นให้ตั้งค่าความเป็นเจ้าของให้เหมาะสมกับ Directory Grav เมื่อคุณทำเสร็จแล้วทำการกำหนดค่าสำหรับ Grav ซี เอ็ม เอส ถัดไปคุณจะต้องสร้างไฟล์การกำหนดค่า host เปรียบเสมือน Nginx เพื่อคุณสร้างคำสั่งต่อไปนี้ การกลับระวาง หลังจากนั้นเราไปเปลี่ยนที่ server name บรรทัดที่ สาม จากนั้นลบแล้วใส่ host ของเราที่เราตั้งไว้ ออกจากโปรแกรมมาเข้าไปที่ตั้งค่า และทำการเลือกเครือข่าย แล้วก็เลือกขั้นสูง ทำการเชื่อมต่อพอร์ต บวก แล้วเราตั้งชื่อตามที่เราต้องการ ใส่ ไอ พี ของ host ใส่พอร์ตของ host จากนั้นก็ใส่พอร์ตตัวหลังครับ จากนี้ทำการตกลง มาที่หน้าโปรแกรมครับ จากนั้นทำการตรวจสอบ Nmap เพื่อหาข้อผิดพลาดของตัวคำครับ สุดท้ายทำการ Restart Nmap เพื่อในการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้คุณยังสามารถตรวจสอบสถานะ Nmap ด้วยคำสั่งต่อไปนี้ ถึง Grav C M S ตอนนี้คุณสามารถเข้าถึง ยู ไอ ของเว็บ Grav C M S จากนั้นเราใส่ชื่อ อีเมล Password ตามที่เราต้องการ และชื่อเต็มของเราครับ จากนั้นการตั้งค่าวงใช้จะผ่านในการคลิกของสร้างของผู้ใช้ โอเค เรามาเพิ่มหน้าเว็บไซต์กันครับ อย่างแรกเลยเราเขียนข้อความเข้าไปนะครับ สามารถกด search รูปใส่ insert รูปเข้าไปได้นะครับ อ่า แล้วก็สามารถใส่เป็นลิงก์ของรูปได้ อันนี้ใส่เป็นลิงก์ของเว็บไซต์ได้เช่นกันครับ อันนี้เป็นเว็บของมอนะครับ เราทำการกด save ครับถ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ หน้าแรกก็เป็นรูปหน้าปกครับ แล้วชื่อสมาชิกกลุ่มและคณะสามารถใส่กด search ค้นหาเว็บไซต์ได้ และคณะได้เช่นกัน อันนี้คือประวัตินะครับ มีรูปโปรไฟล์ของเราและรายละเอียดทั้ง Facebook และ Instagram ครับ ขอบคุณมากครับ